ครับเพื่อนๆสวัสดีครับอ่าสำหรับวันนี้ใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์นะครับกดติดตามนะ ช่องไอ้อุ้ยเมืองกาญจน์ด้วยนะครับโอเคครับเพื่อนๆวันนี้เรามาดูเป็นพระเหรียญแท้อีกหนึ่งเหรียญนะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อสัมฤทธิ์นะครับ อ่า วันนี้เรามาดูเป็นเมืองอยุธยานะครับ อ่าวัดอมฤตสิทธารามนะครับตามด้านหลังเลยนะนี่เห็นไหม นี่ครับ ธรรมชาติได้ด้วยนะครับเห็นไหมสนิมเขียวต่างๆนะ ขึ้นนะครับเห็นไหมครับฝุ่น พระผิวหิ้งเดิมๆนะครับเห็นไหมขนาดขอบข้างตามซอกเนี่ย ยังมีฝุ่นแซมเลยนะครับขึ้นแซมเนี่ย นี่ครับ เห็นไหม โอเคนะครับพระแท้เนี่ยเราพิจารณาได้หลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นหน้าหลังขอบและข้างนะ ต่างๆดูได้หมดนะครับ หลวงพ่อสัมฤทธิ์เห็นไหม สวยงามนะองค์นี้เห็นไหมครับ ขึ้นหรือคมชัดมากนะครับบัวอะไรต่างๆของเขาเนี่ย รอยกระนกด้านข้างเห็นไหม โอเคมากเลยเหรียญนี้ ก็เป็นพระแท้ที่ดูง่ายอีกหนึ่งเหรียญนะครับก็นำมาศึกษาร่วมกันกับเพื่อนๆนะครับ อ่า นี่ครับ อือหือเพื่อนๆดูดิ ความเก่าของเนื้อโลหะนะครับ เห็นไหมสนิมเขียวเนี่ย จับตัวกันเป็นผลึกแล้วว่าเพื่อนๆดูดิ อ่าเป็นคิ้วอ่าเป็นกึกเป็นแน่นเป็นกุ้มนะครับเห็นไหม ดูคมชัดดีนะองค์นี้ เม็ดต่างๆก็ขึ้นลึกคมชัดนะครับเป็นพระเท นะโอ้ด้านใต้ล่างนี่เห็นไหม นูนขึ้นมาเป็นสันชัดเจนมากนะครับ ตัวหนังสือก็ขึ้นเป็นแท่งดีเห็นไหมครับ ธรรมชาติฝุ่นคราบอะไรขึ้นดีจริงๆนะองค์นี้ โอเคนะครับคือถ้าพระมีธรรมชาติให้ดูเนี่ยเราก็ ดูธรรมชาติประกอบไปด้วยก็ได้นะเพื่อนๆเพราะว่าธรรมชาติเนี่ยจะทำให้เราดูง่ายขึ้นนะครับ แบบนี้แบบองค์นี้เห็นไหม พวกคราบฝุ่นคราบอะไรสนิมคงสนิมเขียวนะครับ ทำให้เราดูง่ายขึ้นมากจริงๆนะ ตรงนี้เลยนะครับบอกเลยเพื่อนๆเนี่ยองค์นี้ดูง่ายนะครับ โอเคครับเพื่อนๆประมาณนี้นะครับ ก็ดูง่ายนะครับพระแท้เนี่ยเราก็ศึกษาร่วมกันนะครับ เป็นเหรียญไหนเราก็สามารถนำมาศึกษาได้นะครับ เพราะว่าพระเนี่ยเขาเกิดจากการปั๊มเหมือนกันครับแน่นอนนะครับถึงจะเป็นหลวงพ่อที่ตั้งวัดตั้งหลวงพ่อกันนะ แต่ว่ากรรมวิธีการสร้างเนี่ยเขาคล้ายคลึงกันนะครับพอคล้ายคลึงกันอย่างนี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นธรรมชาติของผิวเหรียญผิวโลหะเนื้อทองแดงเนี้ย เวลาเขามีความเก่าหรือว่าอายุที่ใกล้เคียงกันเช่นสมมุตินะเหรียญนี้จะสร้าง สองพันห้าร้อยยี่สิบ เราก็สามารถนำเหรียญนี้ศึกษาไปก่อนได้นะครับแล้วก็เช่าหาเหรียญที่พศใกล้เคียงกันที่ราคาสูงกว่าได้นะ อ่าเราก็ศึกษาก่อนนะเพื่อนๆอ่าอย่างเหรียญเนี้ยคืออ่าราคายังเบาอยู่ยังสามารถซื้อมาหรือเช่าหามาศึกษาก่อนได้นะครับแต่ว่าเหรียญที่อ่าพศใกล้เคียงบางหลวงพ่อเนี่ยอาจจะไปไกลแล้วนะครับเราก็ศึกษาเหรียญอย่างนี้ก่อนว่าธรรมชาติความเก่าเนี่ยเขาเป็นอย่างไรนะครับเพราะแน่นอนเพื่อนๆเขาสร้างพศใกล้เคียงกันเนี่ยเราสามารถดูธรรมชาติความเก่าได้นะครับ โดยมีข้อแม้นะว่าเหรียญนั้นน่ะ จะต้องมี ธรรมชาติผิวหิ้งให้ดูด้วยนะครับไม่ใช่ว่าเหรียญที่เราจะไปเช่าเนี่ยเขาเก็บอยู่ในสภาพดีจริงๆแต่ถ้าเก็บอยู่ในสภาพดีจริงๆแบบนั้นนะ ก็ ยอมรับนะครับว่าอาจจะไม่มีธรรมชาติให้เราดูได้นะ เช่นเขาไม่ได้มีพอได้จากวัดมาเนี่ยเขา มีกล้องไส้มีถุงซีลไส้มาอย่างดีเลยมีถุงคล้ายๆถุงยาเนี่ยใส่ห่อพระไว้อย่างนั้นนะยอมรับนะเพื่อนๆว่าธรรมชาติอาจจะไม่มีได้นะครับแต่เขาก็จะมีธรรมชาติพวก ผิวเขาเนี่ยในการ ดูได้นะเพราะ สร้างจากโรงงานเดียวกันเนี่ย ผิวเหรียญส่วนมากจะคล้ายคลึงกันจริงๆนะเพื่อนๆลองศึกษาดูนะครับสำหรับวันนี้ก็มาแนะนำนะก็ศึกษาพระแท้ทุกวันนะครับเราศึกษาพระแท้ทุกวันเนี่ยเราจะได้คุ้นชินตานะสำหรับวันนี้ผิดพลาดการใดพูดจาไม่เหมาะสมก็ ขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเพื่อนๆ สวัสดีครับ